คัมภีร์วิถีเซียน ภาคอาณาจักรทวยเทพ ตอนที่12ข้าคือหานลี่ ตะขาบดำร้องคำรามตอบรับคราหนึ่งจากนั้นจึงขยับร่างกลายเป็นเงาดำสายหนึ่งพุ่งกระโจนไปด้านหน้าทันที มันอ้าปากกว้างเผยให้เห็นฟันขาวน่ากลัวส่องประกายแวววาวราวคมมีดเรียงเป็นแถวอยู่ด้านในมันกัดไปที่ไหล่ของหลิวซืออย่างดุร้าย หลิวซือยังคงเอามือกุมศีรษะส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดไม่ได้สนใจสถานการณ์รอบตัวแม้แต่น้อยจึงถูกตะขาบกัดจนจมเขี้ยวได้ยินเสียงดังแครกคราหนึ่ง เมื่อไปสือเจินเหรินเห็นดังนั้นจึงเผยรอยยิ้มอำมหิตที่มุมปาก นักพรตชรารู้ดีที่สุดว่าตะขาบตัวนี้ทรงพลังเพียงใดมันสามารถบดขยี้และทำลายอาวุธวิเศษทั่วไปได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว แต่สิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือพิษร้ายแรงที่ฉาบอยู่ทั่วร่างของมันซึ่งสามารถผนึกโลหิตในลำคอและกัดกร่อนจิตวิญญาณของผู้บำเพ็ญเซียน แต่ครู่ต่อมารอยยิ้มบนใบหน้าของนักพรตชราก็แข็งทื่อ ตะขาบดำพลันส่งเสียงร้องโหยหวนออกมามันอ้าปากกว้างเผยให้เห็นโลหิตเต็มปากฟันอันแหลมคมทั้งหมดของมันล้วนแตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆ ส่วนเกล็ดทองบนไหล่ของหลิวซือกลับไม่มีร่องรอยแตกหักเสียหายเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าตะขาบดำจะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักแต่กลับกระตุ้นสัญชาตญาณสัตว์ร้ายของมันขึ้นมามันกรีดร้องอย่างดุร้ายร่างของมันม้วนพันรัดร่างของหลิวซือเอาไว้ข้างในราวกับงูพิษขายาวแหลมคมราวมีดดาบทั้งหมดของมันฉวยโอกาสเสียบเข้าไปในร่างของหลิวซือ เคร้งเคร้ง ประกายไฟคล้ายโลหะเสียดสีกันต่างกระเด็นกระดอนไปทั่วแต่เกล็ดบนร่างกายของหลิวซือยังคงไม่บุบสลายและไม่ได้รับอันตรายใดๆ เมื่อไปสือเจินเหรินเห็นดังนั้นสองตาเบิกถลนแทบหลุดออกจากเบ้า ใช่แล้วข้าจำได้แล้ว ข้าคือหานลี่มหาผู้บำเพ็ญเซียนอันดับหนึ่งของแดนมนุษยะและเป็นมหายานอันดับหนึ่งของแดนวิญญาณ ทันใดนั้นหลิวซือหยุดกรีดร้องกระทันศีรษะที่ก้มต่ำพลันเงยขึ้นส่งเสียงร้องดังกึกก้องดวงตาของเขามีสติแจ่มใสชัดเจนไม่มีร่องรอยความเหม่อลอยเสื่องซึมใดๆอีกต่อไป เขาคือหานลี่ผู้ผ่านความทุกข์ยากแสนเข็ญเข็ญนานักปราหนักเพื่อบอยบินจากแดนวิญญาณขึ้นสู่แดนเซียนในตอนนั้น หานลี่ไม่ได้สนใจตะขาบดำที่พันรัดอยู่รอบร่างของตนเองขยับแขนเพียงเล็กน้อยมือข้างหนึ่งตะปบจิกจมลึกลงไปในเปลือกหลังแข็งแกร่งของตะขาบดำราวกับคราดเหล็ก ออกแรงเพียงเล็กน้อยก็กระชากร่างตะขาบดำออกจากตัวได้อย่างง่ายดาย ตะขาบดำกรีดร้องโหยหวนอย่างยาวนานไม่สิ้นสุดร่างอันใหญ่โตของมันดิ้นรนกระเสือกกระสนไปมาอย่างสิ้นหวังแต่กลับไม่อาจหลุดพ้นจากเงื้อมมือของหานลี่ไปได้แม้แต่น้อย ปัง นิ้วทั้งห้าของหานลี่ที่จมลึกอยู่ในร่างของตะขาบดำขยับเล็กน้อยพลังมหาศาลที่มองไม่เห็นพลันแผ่พุ่งออกมา หลังถูกพลังมหาศาลกระแทกใส่ตะขาบดำกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดปล้องข้อต่อทั่วทั้งร่างพลันอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงไม่สามารถต่อสู้ขัดขืนได้อีกต่อไป แควก มืออีกข้างของหานลี่หายเข้าไปในตัวตะขาบดำ จากนั้นจึงใช้มือทั้งสองข้างฉีกแยกร่างตะขาบดำออกเป็นสองส่วนท่ามกลางหาโลหิตเต็มท้องฟ้าแล้วโยนซากร่างของมันทิ้งไปอย่างไม่แยแส ซากตะขาบสองซีกที่อยู่บนพื้นนั้นบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงจากนั้นจึงกลายร่างกลับเป็นธงเล็กๆที่หักชำรุดสองผืนรัศมีบนผืนธงหายไปโดยสิ้นเชิงเห็นได้ชัดว่าถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาราวกับสะเก็ดไฟจากหินจุดไฟก็ไม่ปานไปสือเจินเหรินยืนนิ่งอึ้งตะลึงงันอ้าปากค้างอยู่ตรงนั้นจากนั้นหานลี่จึงหันหน้ามองไปที่ไปสือเจินเหริน ทันทีที่นักพรตชราประสานสายตาเย็นเยียบของหานลี่ในใจพลันหนาวเหน็บเย็นยะเยือกทั่วทั้งร่างสั่นสะท้านราวกับตกลงไปในหุบเหวน้ำแข็งไร้ก้นบึ้ง นอนลงให้ข้า ไปสือเจินเหรินสีหน้าแปรเปลี่ยนไปพลันร้องตวาดเสียงดังพร้อมกับประกบสองมือเข้าหากันวงเวทมนต์ดำในห้องลับพลันเปล่งสว่างเจิดจ้า ได้ยินเสียงวิงวิงดังก้องหมอกสีเทาดำกลุ่มหนึ่งพลันปรากฏขึ้นพุ่งเข้าหาหานลี่อย่างบ้าคลั่ง ในเวลาเดียวกันไปสือเจินเหรินยกมือโบกแขนเสื้อคราหนึ่งกระสวยบินสีขาวลูกหนึ่งพลันลอยออกมา นักพรตชรากระโจนขึ้นไปบนกระสวยพร้อมทั้งบังคับกระสวยให้บินไปที่ประตูหวังใช้มันเปิดทางให้ตนเองหลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอย คิดจะหนี หานลี่ตวาดเสียงเย็นชาพร้อมทั้งต่อยหมัดลงไปที่พื้นเกล็ดสีทองบนแขนข้างหนึ่งพลันเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า ตูม พื้นดินแหลกละเอียดเต็มไปด้วยเศษหินกระจัดกระจายเผยให้เห็นหลุมขนาดใหญ่ตรงกลางห้องวงเวทและหมอกสีเทาดำทั้งหมดล้วนสลายหายไปจนหมดสิ้น ไปสือเจินเหรินพลันตัวสั่นสะท้านเมื่อได้ยินเสียงวงเวทถูกทำลายจนแหลกละเอียดที่ด้านหลังแต่ตอนนี้นักพรตชราขี่กระสวยพุ่งทะยานมาจนถึงหน้าประตูหินแล้วกำลังจะบุกทะลวงออกไป แต่ในตอนนี้เองพลันมีเงาร่างคนปรากฏขึ้นที่หน้าประตูหินเสียงระเบิดพลันดังขึ้นในอากาศ ตูม ร่างของไปสือเจินเหรินพลันถูกเหวี่ยงกระเด็นไปด้านหลังราวกับกระสอบกระแทกเข้ากับกำแพงหินที่อยู่ไม่ไกลเสียงดังสนั่น อัก ไปสือเจินเหรินอ้าปากกระอักเลือดออกมาคำใหญ่ร่างล้มลงไปกองกับพื้นสีหน้าฉายแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงกระสวยบินลูกนั้นไม่รู้ว่ากระเด็นไปที่ใดแล้ว หานลี่ยืนปักหลักอยู่ตรงประตูกำปั้นซ้ายยกเหยียดตรงไปข้างหน้าเขาค่อยๆถอนกำปั้นกลับมาช้าๆเงาร่างขยับวูบหนึ่งคนก็มายืนอยู่ตรงหน้าไปสือเจินเหรินราวกับภูตผีมองหน้าอีกฝ่ายด้วยสายตาเย็นชา ผู้อาวุโสโปรดไว้ชีวิตด้วยข้าผู้น้อยมีตาหามีแววไม่ขอท่านได้โปรดเมตตาละเว้นด้วยผู้น้อยยินดียกทรัพย์สินทั้งหมดที่มีให้ท่าน ไปสือเจินเหรินตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัวกัดฟันลุกขึ้นปลดถุงเก็บของที่เอวออกแล้วใช้มือทั้งสองวางถุงเก็บของไว้แทบเท้าของหานลี่คุกเข่าโขกศีรษะอ้อนวอนขอชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า หานลี่มีสีหน้าเฉยชาไม่ชายตามองถุงเก็บของที่เท้าเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ผู้น้อยยังมีสมบัติบางอย่างเก็บไว้ที่อื่นสามารถมอบพวกมันทั้งหมดให้กับผู้อาวุโสได้ ผู้น้อยถูกเชิญมาเป็นแขกที่จวนเสนาบดีแห่งนี้ผู้น้อยรู้ตำแหน่งที่ตั้งคลังสมบัติของจวนนี้ขอเพียงผู้อาวุโสพยักหน้าผู้น้อยจะรีบนำสมบัติทั้งหมดมามอบให้กับผู้อาวุโสทันที เมื่อเห็นอีกฝ่ายยังคงไม่เอ่ยปากอันใดไปสือเจินเหรินก็ใจสั่นระรัวราวตีกลองยังคงขอร้องต่อไปเพื่อเอาชีวิตรอดนักพรตชราไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น เมื่อหานลี่ได้ยินเช่นนี้พลันมีสีหน้าแปลกๆราวกับว่ารู้สึกประทับใจกับสิ่งที่อีกฝ่ายเสนอมาแสงสีทองบนร่างค่อยๆจางหายไป เมื่อเห็นเช่นนี้ไปสือเจินเหรินรู้สึกดีใจอย่างยิ่งกำลังจะเอ่ยปากกล่าวอันใดออกมาหานลี่พลันยกมือคว้าจับบางสิ่งจากในร่างของตนเองหมอกดำกลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้นจากเงามืดเขาโบกมือคราหนึ่งหมอกดำนั้นพลันแทรกหายเข้าไปในใบหน้าของไปสือเจินเหริน ผู้อาวุโสโปรดไว้ชีวิตด้วย ไปสือเจินเหรินตื่นตระหนกในใจอย่างยิ่งรีบตรวจสอบสภาพร่างกายของตนเองทันทีแต่กลับไม่พบความผิดปกติอันใดเลยแม้แต่น้อย ยิ่งทำให้ในใจของนักพรตชราหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก เจ้าวางใจเถอะข้ายังไม่สังหารเจ้าชั่วคราวนี่ถือว่าเป็นการยืมดาบสนองคืนผู้ใช้ เมื่อใดที่จิตใจของข้าอ่อนแอไม่มั่นคงเปลวไฟปีศาจนี้จะระเบิดภายในกายของเจ้าถึงตอนนั้นเจ้าคงรู้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไร นอกจากนี้ข้าจำทุกอย่างได้แล้วข้าไม่ได้แซ่หลิวแต่เป็นแซ่หาน หานลี่พูดเสียงเบาร่างกายที่เดิมที่ใหญ่โตเริ่มหดตัวลงเกล็ดบนผิวกายก็ลดลงอย่างรวดเร็วจนเป็นปกติ ไปสือเจินเหรินใบหน้าซีดขาวแต่เมื่อได้ยินว่าหานลี่จะไม่สังหารตนเองในตอนนี้พลันรู้สึกโล่งใจจิตใจก็ผ่อนคลายลงรับคำอย่างนอบน้อม ปิ้ง หานลี่จับคอเสื้อยกร่างไปสือเจินเหรินขึ้นมาตรงหน้าจากนั้นจึงใช้นิ้วชี้ขวาจี้ไปตรงหว่างคิ้วของนักพรตชราแสงสีดำปรากฏออกมาจากปลายนิ้วแทรกหายเข้าไปในหว่างคิ้วของไปสือเจินเหรินอย่างไร้ซุ้มเสียง ผู้อาวุโส ไปสือเจินเหรินจิตใจหวาดหวั่นคิดว่าอีกฝ่ายจะกลับคำแต่ก่อนที่จะได้พูดจบแววตาของนักพรตชราพลันเปลี่ยนเป็นเหม่อลอยว่างเปล่า หานลี่เม้มริมฝีปากเหงื่อเม็ดเล็กๆซึมออกมาจากหน้าผากใบหน้าซีดขาวลงทีละน้อย ผ่านไปครู่หนึ่งจึงค่อยถอนหายใจออกมาแสงสีดำบนปลายนิ้วก็สลายหายไปไปสือเจินเหรินตาเหลือกขาวหมดสติไปทันที หานลี่โยนไปสือเจินเหรินลงกับพื้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้งสีหน้าก็กลับเป็นปกติ แต่แล้วเขาก็ขมวดคิ้วมีสีหน้าอึมครึมเมื่อครู่นี้เขาใช้วิชาค้นวิญญาณทำให้ค้นพบเรื่องที่ตนเองต้องการทราบจากความทรงจำของไปสือเจินเหริน หานลี่เพ่งมองไปที่หลิวเล่อเออที่สลบหมดสติอยู่ด้านข้างเช่นกันร่องรอยของความอ่อนโยนฉายชัดในดวงตา ในยามนี้เชือกสีทองบนร่างของนางขาดพลังปราณหนุนเสริม จึงคลายตัวออกเองแต่ร่างยังคงถูกม่านแสงสีดำกักขังเอาไว้ภายใน ในชั่วพริบตาหานลี่ก็มาปรากฏตัวที่ข้างกายหลิวเล่อเอ๋อโบกมือคราหนึ่งพลังไร้รูปสายหนึ่งก็ระเบิดออกมาม่านแสงสีดำพลันแตกกระจายเป็นเสี่ยง หานลี่มองไปยังร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลของหลิวเล่อเอ๋อถอนหายใจออกมาคราหนึ่งหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งก็ไล่เวทคำหนึ่งอ้าปากพ่นปราณเขียวออกมาผสานเข้าไปในร่างของหลิวเล่อเอ๋ออย่างรวดเร็ว ใบหน้าซีดขาวของหลิวเล่อเอ๋อพลันเปลี่ยนเป็นแดงเรื่อราวดอกกุหลาบในทันทีบาดแผลบนร่างก็หายเป็นปกติอย่างรวดเร็วสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แม่หนูน้อยหลายปีมานี้ล้วนสร้างความลำบากให้เจ้าแล้วแต่ข้าเองก็มีพลังปราณเหลืออยู่ไม่มากเท่าใดนักคงทำได้เพียงเท่านี้ หานลี่พูดกับหลิวเล่อเอ๋อจากนั้นจึงเดินไปหยุดอยู่ข้างกายไปสือเจินเหรินหยิบถุงเก็บของของอีกฝ่ายขึ้นมาฉีกถุงเก็บของด้วยมือทั้งสองข้างสิ่งของมากมายร่วงหล่นลงมาส่วนใหญ่เป็นสิ่งของทั่วไปแต่ก็มีโอสถปราณอยู่บ้างเช่นกัน หลังจากตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วหานลี่จึงหยิบขวดโอสถออกมา2 ขวดเทโอสถปราณสีเขียวและสีแดงออกมาอย่างละ1 เม็ดให้หลิวเล่อเอ๋อกลืนลงไปอย่างระมัดระวัง จบตอนที่12